โอเคครับขอขอขอบิดไปแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ก่อนโอเค เข้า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 ไป
ผมนิ่งนานมาก
โอเคนะโอเคหนึ่งสองสักครู่ครับครับก่อน เมื่อกี้เอาแล้วครับ
ได้ได้ ไม่เห็นหมูอ่ะหันหมูมาทางนี้เนี่ยเออเฉียงโอเค
โอเคครับผม โอเคครับผมหนึ่งสองถ่ายรูปนะครับก่อนโอเคครับผมหนึ่งสอง
เดี๋ยวยัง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 
ครึ่งตัวไหมครับ
ครึ่งตัวครับ
เออเออถูกต้อง
สักครู่ครับครับหนึ่งสอง เอาแบบว่า
inner เราต้อง
โอเค
ตายแน่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคหนึ่งสอง
มองด้วยมองด้วยมองมองกันอ่ะ กุ๊กกิ๊กเลย
เปลี่ยนมือเหมือนกัน
ข้างล่างเกิด ใต้สูงเนี่ย บีบีไอ้น้องน้องเราจะหลอกหลอกหลอกหน้า เออข้างไหนหรอ ดึงเนี้ย ดึงข้างไหนข้างหลัง
อายุหนึ่งสอง อ่าทำเหมือนแบบรักกัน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  เออเอา feel แบบรักกันโอเค เอาแบบเกลียดกัน เอาแบบอ่าอ่าโอเคแบบเชื่ออะไรอย่างนี้
เออได้เอามือขึ้นได้
เอามือขึ้นแบบเมื่อกี้ก็ได้ครับเอามือขึ้นอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละโอเค
เออ หมั่นไส้
อ่าโอเค
ฉันบอกแล้วให้เก็บตังค์ไม่เชื่อฉันสม
โอเคนั่นแหละครับโอเคเลยหนึ่งสอง ลูกนะ โอเคครับผมหนึ่ง
ได้ค่ะ โอเค เห็นเชิญเลยครับลูกข้างหน้าครับ
โอเค
พักก่อน
โดนโดน เอาเสื้อออกนะเอาเสื้อออกก่อน ตอนนี้ตอนนี้รักกันไง ตอนนี้รักกัน โอเคครับหนึ่งสองถ่ายรูปนะ โอเคหนึ่งสอง
น้า น้าน้าดู
อ่าโอเค แต่
อืม
นั่นแหละ
น้องสาวสาว ดูนี่สาวดูนี่
โอเคครับผมหนึ่งสอง นะ นะ โอเค ทำเลยครับผม
จะเน้นไปไหน
แอนมาดูนี่ดูนี่
ยืดยืด
มามา
ไหนไหนอ๋อไหนนั่งนี้ โอเคเดี๋ยวนั่งได้เลย โอเค โอเคครับผมหนึ่งโอเคค้างไว้ก่อนครับ มาโอเคครับหนึ่งสอง โอ มา
แสงข้างล่างอะสวยมาก
ใช่ ถึงมาแล้ว ค้างไว้ โอเคหนึ่งสองมาเดี๋ยวนะ โอเคนะหนึ่งสอง โอเคเลยครับหนึ่งสองโอเค ไปอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง โอเค เอาคู่นะมา ผมหนึ่งสองสักครู่ครับขออีกหนึ่งรูปนะ โอเคครับผมหนึ่งสอง โอเคครับผมหนึ่งสองสักครู่ขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสักครู่ค้างไว้โอเคครับหนึ่งสองโอเค
จริงเหรอ แล้ววันนี้พอดีอัน
เนี่ยเนี่ยสวย
อ่ะไป
เออ
ภาพไม่มาเว้ย
เดี๋ยวครับเขาส่งบลูทูธอยู่
รักรักรัก รักอันนี้นะ
แจ นึกถึงว่าเขามาง้ออ่ะงอนกันแล้วมาง้อยังไงฉันก็ไม่สนทำอะไรฉันมองเออฉันก็ไม่สนฉันก็ไม่สนเธออารมณ์เนี้ยอ่ะมาพร้อม
ก๊อตพื้นมันด่างๆแล้วมันจะแห้งรอทำยังไงดี เอาไม่เอา เดี๋ยวนะ
สี่
ครับ
เอาจริง
ห้า
สี่สามสอง
หายไม่เอาห้าหัวแล้ว
จ้า แค่เนี้ย ก็อยู่ร้อยอีกเรื่องในใจฉันก่อนเดี๋ยวกูคัดก่อนแล้วกูหัวเราะให้ดูอ่าโอเคจัดไป
โอเคนะครับ
พอแค่นั้นพอพอเออแค่นี้แหละหยุดตรงแค่นี้แหละซึมซึมช้าๆแล้วหยุดตรงนี้ อ่าไหนลองยืนนี่ลูก
ได้ครับ
ที่เดิมเนี่ย
ครับ
พี่จะดูเลื่อน mark ก็ได้เลื่อน mark หลอกได้ เฮ้ยไม่เห็นแล้ว
ผมดับไว้พี่
ทำไมอ่ะแฮง
เปล่าเช็คสี นี่มันไม่แห้งไม่ฮีทเลยวันนี้
โอเคประมาณนี้ได้
นะกล้อง
ขยับหน้าไปนิดนึงเดินหน้ามานิดนึงเดินหน้ามา
เดินหน้าเดินหน้า
โอเค
อีกได้อีก
โอเค โอเคลองกอดดูดิ
ต้นไม้บางหัวนิดนึงพี่ต้องท่วม อีกได้อีก
ยิ้มไว้ก่อนถ้ามองยิ้มไว้โดนที่ไปโดนที่มา dolly ไว้ dolly ไว้
สามเยี่ยม
มองหน้าก็ยิ้มลูกแล้วก็ยิ้ม
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
dolly ไว้ dolly ไว้
ไอ้เสียงอินมากเลย
โอเคคัดครับคัด พัดไม่ให้กอดนานแล้วเห็นไหม